น่ารักจ้ำม่ำลูกสาวของนัทมีเรียและอั้มอภิชาติ ดูแล้วมีความสุขมากๆค่ะ ต้องบอกได้ว่าเป็นดารายุค เก้าสิบ ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบมากๆค่ะสำหรับสาวนัทมีเรีย เบเนเดตตี้ แม้ว่าปัจจุบันจะอายุเข้าเลขสี่แล้ว แต่ว่าความสวยความสดใสของเธอนั้นการันตีเลยแหละค่ะว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อยเลยล่ะค่ะ และยังมีเรื่องราวที่ดีสำหรับงานแต่งงานของสาวนัทมีเรีย กับสามีหนุ่มอย่างอั้มอภิชาติที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ แม้ว่าบรรยากาศเป็นงานเล็กๆ แต่ก็สวย งดงาม สง่า และเต็มไปด้วยความสุขทั้งนั้นเลยค่ะทำให้แขกในงานนั้นประทับใจไปอีกนานค่ะ แต่น้อยคนที่จะทราบว่าทั้งหนุ่มอ้ำและสาวนัทมีเรียนั้นมีลูกน้อย ถือได้ว่าเป็นโซ่ทองคล้องใจเช่นกัน เพราะว่าสาวนัทมีเรียรับอุปการะเลี้ยงดูลูกสาวบุญธรรมตั้งแต่วัยหนึ่งเดือนละค่ะ เป็นลูกสาวของญาติสนิทชื่อว่าน้องฟ้าโปรด หรือว่าเด็กหญิงฟ้าโปรดสุรสิทธิ์ปานอ่อน อย่ารอช้ามาชมภาพความน่ารักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ